แวะกินข้าวพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปร้านอาหาร
Ah,
Est-ce que moi aussi je l'ai? La 4G.
il est écrit ici dans le
Non, pas non.
Non, c'est activé.
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาลูกมาซื้อข้าวเหนียวพี่น้อง พาลูกมาซื้อข้าวเหนียว มาร้านเอเชียมาร้านไทย แวะมากินข้าวร้านไทยอยู่ใกล้ๆพี่น้องนี่อยู่ใกล้ๆยายแวะมากินข้าวกับลูก กับพ่อใหญ่ลูกชายกินพี่น้อง
On va pas aller sur la cathédrale avec toi.
Ah,
Hein?
พ่อใหญ่ กินหยัง
faut marcher beaucoup avant, peut-être.
พ่อใหญ่เลากิน
Ouais.
Faut marcher beaucoup peut-être avant.
On verra. Ouais.
Hein?
On verra ça.
C'est quoi ça? Ça va pas?
ลูกชายว่าแม่นหยังแม่กินหยังแม่กินทอดหอยปูอัดหอยจ้ออิหยังนี่บ่
Ah, tu manges avec les baguettes.
มามากินข้าวนำกันพี่น้อง
Il y a les deux, moi je galère. Hein.
ติอูซอสตัน โอ้ลูกชาย
Ça il a pas fait les sauces.
มักข้าวเหนียวเด้พี่น้องเบิ่งเพิ่นสั่งกิน
Mais regarde, oui, mange avec baguette.
Sorry แฟ comment แฟดิแฟโอ้
Ouais.
<laughs>
Ah, c'est oui, mais attendez.
เพิ่นเอามักข้าวเหนียวอยู่แล้วพอดีอันนี้มันมีคือข้าวเหนียวเนาะพี่น้องนี่เบิ่งอุ๊ยกินคำใหญ่เนาะเพิ่น มักข้าวเหนียวหลายพี่
Ah, toi, tu as pris les baguettes, tu as pris les baguettes là-bas.
น้อง กินข้าวเหนียวเบิดมื้อละกล่องแม่นอีหลีเด้ยายบ่ได้ตั๋วมื้อละกล่องเพิ่นมักหลาย เบิ้ลสองจานพี่น้อง มันเป็นบุฟเฟ่ต์ร้านเวียดนามร้านจีนนี่ล่ะ อาหารบุฟเฟ่ต์พ่อใหญ่กินอะไร กินอะไรเหรอ Tu veux vin rouge?
Ah oui, un verre de vin rouge.
Plat lui vin.
S'il vous plaît. Un verre de vin rouge.
ลูกชายว่าบ่ค่อยหิวเพิ่นว่าเพิ่นกินซูชิเนาะปลา <laughs> ฮะมากินข้าวนำกันพี่น้อง Merci. พ่อใหญ่เลากินไอติมหลังอาหารพี่น้อง ไปร้านไปซื้อข้าวเหนียวบัดนี้พี่น้อง นี่แวะค่ะพ่อใหญ่ไปเอารถ ไปเอารถใส่ของ Fais voiture avec piano stand. 120 กิโลซื้อให้ลูก เบิ่งหม้อนึ่งพี่น้องหม้อนึ่งหม้อนึ่ง มีอันน้อยอีกอันน้อย อันนี้อันกลาง อันนี้อันใหญ่
C'est comme ça.
พี่น้องเบิ่ง มีทุกอย่างมาเก็ตพวกหม้อนึ่งเบิ่ง เพิ่นอยากออกกล้องแล้วเด้ยามให้ออกบ่ออก เห็นบ่ซื้อครบชุดให้ลูก ลูกชายมาก อันนี้ก็ข้าวเหนียว20กิโล เอาไปนึ่งกินกับอัน น้องสาวผัวเก่านั่นล่ะพี่น้อง เอานึ่งกับแม่ยาย
Oui, allez, hop. Deux.
โอ้ย ขี้เล่นขี้เล่นเด้พี่น้อง ลูกชายเรียกกองข้าว <laughs> Fais chapeau si Stan. Stan. Fais chapeau ดิ Chapeau là.
Oh. Et comme ça aussi, hein.
<laughs> ฮะ เบิ่งพ่อใหญ่ซื้อฮะพ่อใหญ่ซื้อหยัง พ่อใหญ่ซื้อไม้กวาดเพิ่นอยากได้กองข้าวติเดียว พ่อใหญ่ซื้อไม้กวาดกองข้าว กองข้าวสอง เพิ่นว่าสามกับอันน้อยๆ
Oui.
แบบไทยๆพี่น้องเบิ่งโคกโคกหินก็มีพี่น้อง โคก
Bien chapeau, non?
เบิ่งพ่อใหญ่เลา <laughs>
Mais ça, c'est dangereux, ça, hein?
Ouais, ça, c'est plus.
เฮ้ยกองข้าวหลายๆพี่น้องเบิ่ง เบิ่งกองข้าว
Allez.
เบิ่งกองข้าว เบิ่งกองข้าวน้อยกองข้าวกองข้าวพี่น้อง กองเอเล่ จ่ายเงินก่อนพี่น้อง จ่ายเรียบร้อยพี่น้อง140ยูโร วันอาทิตย์เพิ่นก็สิได้กลับบ้านน่ะพี่น้องวันอาทิตย์ยายก็สิไปส่งลูกชาย ซื้อข้าวเหนียว หม้อหนึ่ง <laughs> ซื้อครบชุด ซื้อครบชุด ญาติพี่น้องเพิ่นก็มักข้าวเหนียวคือกันเพราะว่ายายเลี้ยงเพิ่นมาเพิ่น ข้าวเหนียวโรยเกลือแหมเพิ่นเลยมักมาแต่น้อยๆพี่น้อง ไป มาฮอดก็แม่นึ่งข้าวเหนียวกินมื้อละกล่องอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> นึ่งข้าวเหนียวเด้อแม่พะนะ น้องผัวน้องสาวน้องผัวเก่าน้องสาวเพิ่น วันอาทิตย์เพิ่นสิไปโฮม เพิ่นอยู่กับแม่เลี้ยงเพิ่นก็สิไปโฮม ไปนึ่งข้าวเหนียวไปย่างบาร์บีคิวกิน แดดออกแล้วพี่น้อง วันอาทิตย์ก็สิได้ไปส่ง วันเสาร์ก็สิห่อปอเปี๊ยะให้ ยายก็สิไป ส่งลูกชายก็สิไปกินบาร์บีคิวไปนึ่งข้าวเหนียวอยู่ นำแม่ผัวเก่ากับน้องสาวญาติพี่น้องเพิ่นไปยายซื้อหมวกพี่น้อง หมวกกันแดดพะนะ ยายก็สิขอลาคลิปนี้ขอลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องบ๊ายบายอาจสิสั้นแน่เนาะจ้า บ๊ายบาย
Bye bye.
ขอบคุณค่ะ